สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมสารไทยนั่นเองนะครับผมสารไทยเกมโปรดของพี่อาร์มนั่นเองเดี๋ยว อี พี นี้เราไปทำภารกิจเครื่องรางพ่อมดกันนะครับแล้วก็พี่อาร์มจะไปตั้งฐานบนเกาะช้างด้วยนะตอนนี้เราก็มีแปลนบ้านนะครับแปลนบ้านของเราเจ้านี่นั่นเองเอาไว้สร้างบ้านนั่นเองนะครับ พร้อมกับวัตถุดิบ จำนวนหนึ่งเดี๋ยวเราไปที่เกาะช้างกันเลย มาหานักบินปาล์มไปเกาะช้างเดี๋ยวผมทีนี้เราก็สร้างบ้านแถวนี้ละกัน ปึ๊ก ใส่ของใส่ของและใส่ของแค่นี้เราก็จะได้บ้านไปที่เรียบร้อยแล้วช้างมาหนีเข้าบ้านครับเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปสู้กับช้างนะครับแป๊บหนึ่งนี่บ้านของเรา นอนก็ได้นะนอนก็ได้ทีนี้เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเอาแซนด์วิชออกมาอ่ากินสักสามอันก็อิ่มแล้ว หน้าไม้ครับเอาหน้าไม้ออกมาเตรียมไว้ โอเค โอเคพ่อมดเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจพ่อมดกันเพื่อที่จะเอา เครื่องรางนะครับผมไหนดิช้างลองดูดิ หน้าไม้ยิงช้างโอ้โหโอเคได้อยู่ แต่มันก็โหดอยู่ดีนะช้างนะครับ โอเคพ่อมดไปทำภารกิจกันตอนนี้ถ้าเจ้าเจอพวกช้างแล้วเราไปสู้ดูหน่อยจัดไปเราสู้ไปแล้วโอเคมีอะไรอีก เอาล่ะข้ากำลังอยากจะทำคาไม้แต่ว่าตอนนี้ข้าไม่มีไม้ไปหาไม้มา จัดไปขวานมาครับ รีบตัดไม้มาให้พ่อมดดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยของเรา เรายังไม่อยากสู้กับช้างตอนนี้สู้ได้แต่ว่าเดี๋ยวเอาเครื่องรางก่อน การได้เครื่องรางก็จะสู้ง่ายขึ้นนั่นเองเพราะมันดูดเลือดนะครับ เราจะทำภารกิจของพ่อมดไปเรื่อยๆจนจบนะครับแล้วเราจะได้เครื่องรางดูดเลือดมาเอาไปโอเค ทำภารกิจอีกมา ว่าด้วยเรื่องช้างอ่ะทำไมข้าถึงหลบมาอยู่ที่นี่เลยเพราะช้างมันน่ากลัวมากนะเซ่ แล้วไม่มีใครเอาอาหารมาขายข้าเลยเอาล่ะช่วยเอาอาหารมาให้หน่อยเอาขนมปังสิบอันพอ ขนมปังก็ไปซื้อได้ที่แฟนของ นักบินปาล์มนะครับผม ไปหานักบินปาล์มอ่ะแฟนนักบินปาล์มเนาะอยู่บ้านนี้นี่ครับผมเปเป้นั่นเอง เอ้ยเปเป้ไม่มีขนมปังเหรอเชฟเจมั้งเออลืมไปอาจจะเป็นเชฟเจ น่าจะใช่นะเชฟเจเนี่ยแหละ นี่ไงขนมปังสิบอันโอเคเอามา เอามาครับผม อ่ามีอะไรอีกไหมเอาแซนด์วิชมาเพิ่มด้วย อีกสิบอันโอเคเราก็จะได้อยู่เกาะช้างกันยาวๆทีนี้ก็กลับไปหาพ่อมดครับโอเคมาถึงพ่อมดแล้วเอาขนมปังมาให้ปึ๊กยอดไปเลยเอามาเริ่มเรื่องของเราต่อได้ นั่นแหละเรื่องของเรานั่นแหละคือสิ่งที่เรามาในวันนี้ เอาล่ะตอนนี้ข้ามีของที่ต้องการไปส่งลูกค้าข้าสักหน่อยจะช่วยเอาไปส่งให้ที ลองไปหาชนะหน่อยไม่ไกลหรอกจัดไป ไปหาชาวนาครับผมกลับบ้านอีกแล้ว ชาวนาโอเคขอบใจเจ้ามาก เราก็เอาของมาให้ชาวนาเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปหาพ่อมดอีกทีหนึ่งครับมันก็จะวนเวียนวนเวียนหน่อยนะครับวันนี้ แต่ว่าพี่อาร์มก็จะทำภารกิจแล้วก็เอาเอาเครื่องรางนะครับไปปราบบอสสักทีเนาะ อี พี นี้ก็จะปราบบอสไปด้วยเลยนะครับ มาหาแล้วพ่อมดอ่ะ ยอดมากขอบคุณยอดมาก เออตอนนี้ข้ากำลังทดลองบางอย่างเจ้าช่วยไปเอาผ้ายันไหมข้าทีจัดไป เอ่อผ้ายันก็ไปซื้อกับหมอผีนะครับ จำไม่ได้ว่าต้องการผ้ายันอย่างเดียวหรือเปล่านะ ถ้าเจ้าไปที่เกาะนั้นได้ช่วยเอาของสิ่งนี้ให้พ่อมดทีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราต้องซื้อผ้ายันก่อน ผ้ายันเอามา เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ไปด้วยเลย อ่าธูปไม่รู้ว่าต้องใช้ไหม ธูป สายสิญจน์ แล้วก็เทียน อันนี้เอาไปเผื่อนะเผื่อเผื่อเผื่อพ่อมดใช้นะครับเราจะได้ไม่ต้องกลับมาอีก ทีนี้ก็ไปหาพ่อมดนะ อ่าขอบใจเจ้ามากโอเค ทีนี้เดี๋ยวก่อน ช้างมันมาลุมเราครับ ขออนุญาตฆ่าช้างสักเล็กน้อย อือหืออือหืออือหือมันโหดมันเถื่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยไปยิงไป เรายิงได้ไกลนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโจมตีระยะใกล้โอเคครับตายไป มาพ่อมดทำภารกิจกันต่อ ตอนนี้ข้ามีของอยากให้พระหน่อยเจ้าช่วยนำไปส่งให้ที จัดไปต้องกลับไปหาพระนะครับตอนนี้ถ้าเกิดไปพระก็น่าจะจำวัดแล้วเพราะฉะนั้นเราหลับก่อนดีกว่าก่อนหน้านั้นเก็บเห็ดก่อน ขอขายของหน่อยของเต็ม ของเยอะไปแล้วเอาไม้ทิ้งไป เฮ้ยยักษ์มายักษ์มาเฮ้ยไม่ใช่ยักษ์ช้าง ถอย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  จริงๆถ้าเอาปืนมามันจะโหดมาก น่าจะฆ่าได้ง่ายกว่าเยอะแต่ไม่เป็นไรเอาแบบนี้ก็ได้ อ่ะตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสอีกแล้วครับ ไปหาพระดีกว่าถามว่าเครื่องราง ดูดเลือดนี่จำเป็นไหมกับการจบเกมหรือปราบบอสก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็นนะครับมันแค่ทำให้เราอุ่นใจเฉยๆและเล่นง่ายขึ้นนะครับ มันจะดูดเลือดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะโจมตีหนึ่งร้อยก็ดูดมาห้าประมาณนี้โอเคครับผมคุยกับพระก่อน หลวงพ่อมา โอ้พ่อมดบนเกาะฝากมาให้อาตมาหรือเนี่ย เอาล่ะขอบใจเจ้ามากเรียบร้อยกลับไปหาพ่อมดครับ มาหานักบินปาล์ม วืบมากลับไปหาพ่อมด ไปที่เกาะ อ่ามาแล้ว ขอบใจเจ้ามากเลย อ่ะภารกิจต่อไปเลย ตอนนี้ข้ากำลังเสื้อขาดแต่ไม่สามารถซ่อมในตลาดได้เจ้าช่วยไปติดต่อเจ๊เล้งให้หน่อย จัดไปครับ เจ๊เล้งใช่ไหม ไม่รู้ว่าเหลืออีกภารกิจภารกิจนะเดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเจ๊เล้งเจ๊เล้งอ่าคนนี้คนนี้ภารกิจโอ้เสื้อสภาพแย่จังแต่เราไม่มีเครื่องมือจะซ่อมต้องไปหายายสมศรี ได้ได้ยายสมศรีก็อยู่หน้าบ้านนั่นแหละ ยายสมศรีนี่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 มาโอ้โหนี่มาไกลจังข้าจะช่วยซ่อมให้เอาเขาจ้างมาพันหนึ่งจัดไปมีเป็นแสนเอ้ยไม่ใช่มีเป็นหมื่น กลัวอะไรครับแล้วทีนี้เราก็กลับไปหาเจ๊เล้งมาเจ๊ว่ามา เอาล่ะได้มันแล้ว กลับไปหาพ่อมดจะไปหาพ่อมดก็ต้องมาหานักบินปาล์มแต่เดี๋ยวซื้อแซนด์วิชก่อน ซื้อแซนด์วิชนี่หมดเร็วเหลือเกิน ซื้อมาอีก ไปไปเกาะ มาพ่อมด ยอดมากเลยได้มันแล้ว เอาทำอีกเอาล่ะเจ้าอุตส่าห์มาไกลถึงนี้นี่ข้าจะเล่าบางอย่างให้ฟังก็คือข้าค้นพบแล้วว่าช้างมันมีนางพญาด้วยนางพญาอยู่ในถ้ำข้าเจ้าแค่ต้องเข้าไปทำลายมันโอเค อืมแต่ว่า <laughs> ระหว่างที่คุยช้างมันมาตีเรา อือหืออือหืออือหือ พี่ก็โหดพี่ก็เตือน โอเคตายไปเราได้มาหรือยังครับ จตุคามครับนี่ไงเครื่องรางได้มาแล้วโอเค ทีนี้เราจะดูดเลือดได้แล้วจวบจาบครับดูดเลือดกับจวบจาบไหนขอช้างมาทดสอบสักตัวดิ อยู่ไหนครับ ขอเทสหน่อยยังไงมาละมาละมาละ ปึกปึกปึกอ่าเลือดเราค่อยๆเพิ่มแล้วเยี่ยม ทีนี้เราก็จะทำให้เรา เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วไปฆ่านางพญาฆ่าสังหารไข่ช้างได้ง่ายขึ้นนั่นเอง อ่ายิงแต่ไกลเนี่ยเลือดก็เด้ง อ่าไม่ต้องไปชิดตัวครับ แต่ถ้าเกิดอยากเมามันก็เอาหอกไปก็ได้นี่นี่นี่เอาดาบดาบ ดาบไปลุยก็ได้ครับได้เหมือนกัน มาปาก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 โอเค เยี่ยม ทีนี้เราต้องเข้าไปฆ่านางพญานะครับผมหรือฆ่าทำลายไข่ช้างนั่นเอง ไหนช้างอยู่ไหน ขอดูดเลือดหน่อยหิวเลือดช้าง นี่คือถ้ำที่เราต้องเข้าไปนะ เราจะเข้าไปปราบบอสข้างในนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว นอนหลับก่อนใจเย็นๆไม่ต้องรีบ นั่นไงช้างมาละปาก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  โอเค เราก็จะยืนแทงได้มากขึ้นนานขึ้นนะครับ อืมนั่นแหละเยี่ยม นอนก่อน เอ๊ะตื่น มาลุย ปาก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  โอ้อัพเวลด้วย เลือดเต็มเลยทีเดียว ไปจัดการนางพญาช้างกันรังไข่นะครับผม ไปลุยลุย เราต้องไปทำลายไข่ช้างช้างจะได้หายไปจากเกาะนี้ อือหือ ช้างโหดครับ เอาหอกบ้างเออเอาหอกมาใช้บ้าง อืมอือหืออือหืออือหือโอเคครับเราไม่ค่อยจะได้เปรียบเท่าไหร่ หันถอยกันมาไกลๆแล้วยิงดูดเลือดเอา ถ้าเอาปืนมามันจะดูดจวบจ้าบกว่านี้นะ มันจะมันกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นไร เท่านี้ก็สุดยอดละ ใช้ได้อยู่ ถอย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 ยิงยิงอยู่อย่างงี้ ยิง เลือดเราเด้ง เด้งไหม เด้งเด้งเด้งยังเด้งยังเด้ง ใช้ได้ทีละห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราตีเขาติดคิเราก็จะได้อ่าติดคิมันจะประมาณเจ็ดร้อย เราก็จะได้เลือดมาประมาณสามสิบประมาณนี้ อือหือช้างมันตีครับ เจ็บพอสมควร โอ้โหเยอะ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 ถอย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  ยิงไกลได้กลัวอะไรครับ ปาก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  เป็นไง อย่างกับปืนกล โอ้โหช้างเยอะช้างเยอะเดี๋ยวถอยก่อนนะกัน นี่มันที่เก็บเลเวลชั้นดีเลยนะเนี่ย อือหือ มากันไม่หยุดไม่หย่อน ไปครับลุยต่อครับ ปาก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 อือหืออย่าให้มันได้ประชิดตัวเชียว เก็บแร่ด้วยโอ้โหมันต้องทำหลายอย่างเหลือเกินฆ่าช้างก็ต้องฆ่าแร่ก็ต้องเก็บโถ อือหือ ลูกธนูจะหมดหรือยังเนี่ยไม่รู้นะครับ นั่นไงไข่ช้างอยู่นั่นโอเค ออกมาเอ้ยเดี๋ยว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  ต้องดาบแล้วครับดาบยักษ์ปากปากเรียบร้อย เอาไปนัว นัวจากฝั่งนี้อืมนี่แหละหอกเลยค่ะ เร็วกว่า ยิกกว่าครับผม เอามือธรรมดาต่อยก็ได้มั้งเนี่ย โอ้โหช้างออกมาครับดูดเลือดดูดเลือดเอานี่เอา มือเปล่าต่อย โอเคก็ได้อยู่ <laughs> มือเปล่าต่อยไข่ช้าง ช้างออกมาแล้วครับ อือหือ มือมือเปล่าไม่ได้มือเปล่าไม่ได้เดี๋ยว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  ดูดเลือดจบจับจุบจบจับครับผมโอเคติดขี้ติดขี้ใช้ได้ใช้ได้ ตี เลือดครึ่งหนึ่งแล้วเลือดครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็แตก ก็ใช้ไข่ช้างในการฮิวเลือดนะครับ เออนั่นแหละ ติดขี้กันรัวๆเยี่ยม โอ้ไข่ช้างอึดนะเนี่ย มาละช้างมาละ กลัวอะไรครับผมกลัวอะไรเราดูดเลือด อ่าเรียบร้อยถึงก็ค้างเลยทีเดียว กลับไปหาพ่อมดครับแค่นี้เราก็ปราบบอสได้สำเร็จแล้ว ช้างก็จะไม่เก่งละ ปกติช้างจะโหดนะ ตีนี่รัวมาก ดุไหมช้างดุไหมตอนนี้ ช้างไม่ดุแล้ว เป็นช้างนิสัยดีแล้วครับ เดินเล่นกับเราได้ไปหาพ่อมดครับผม พ่อมดว่าไง เอาละยอดมากเลยทีนี้เจ้าจะได้ครอบครองเกาะนี้แล้วและพวกช้างก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วข้าไม่มีอะไรให้เจ้าทำหรอกนะจบภารกิจพ่อมดแล้วครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากทีนี้ พอเราทำพอเราสู้ทำลายรังไข่ช้างเสร็จแล้วเราก็จะต้องไปหาคาวบอยนะครับ เพื่อที่จะแจ้งข่าวว่าเราได้ทำลายรังไข่ช้างไปที่เรียบร้อยแล้ว มาแจ้งข่าวคาวบอยครับยอดไปเลยทำได้จริงๆด้วยสุดยอดมาก เฮ้ยผมและนี่ก็คือเครื่องรางนะครับ ในเครื่องรางดูดเลือดนั่นเองนำโชคดูดเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ป้องกันบวกหนึ่งโจมตีเร็วสิบห้าเคลื่อนที่เร็วสิบห้านะครับแล้วก็พี่อาร์มก็ได้ไปทำลายไข่ช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ถ้าพี่อาร์มจะเล่นต่อเนี่ยก็คงจะเป็นแนวปลูกผักเลี้ยงสัตว์เก็บตรงเก็บตังทำสวนทำฟาร์มไปเรื่อยนะครับสำหรับเรื่องของการปราบบอสก็คงจะประมาณนี้เฮ้ยผมสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์ม CatZGamer และเกมสารไทยต้องขอตัวลาไปเพียงนี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม